พระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทั้งหมด ตรง
ค้างไว้นิดนึงนะคะ
ขอถวายความอาลัยอย่างสุดซึ้ง ขอน้อมรำลึกในให้ดวงพระวิญญาณใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
สองสาม ถ้าเราจะถอดเสื้อนี้
ทางการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาไทย ให้แก่เยาวชนไทย ขอแถลงจุดยืน ปัญหาและความเป็นมา การศึกษาคือรากฐานระบบบุคลากร ทางการศึกษายังคงทบโดยตรงต่อขวัญและกำลังใจของผู้ปฏิบัตินะพนักงานราชการและครูอัตราจ้างผู้อุทิศตนเพื่อการศึกษา จัดทำแนวทางการบรรจุพนักงานราชการและครูอัตราจ้างที่ มีประสบการณ์และมีความชำนาญในการจัดการเรียนการสอน จากการประเมินของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตำแหน่งพนักงานราชการ ในตำแหน่งครูซึ่งมีเหตุผลประกอบดังนี้ หนึ่ง
เย้ เชียงราย
พร้อมนะครับ
ตรงนี้ยิ้มได้เลยค่ะ
พร้อมครับ
หายใจได้ด้วย เอาวิดีโอไหม
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
ค่ะเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวกล้องวิดีโอค่ะ
วันนี้เราได้เรียกร้องอยู่สองเรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือว่าเราอยากจะให้มีกระบวนการที่คัดเลือกบรรจุ ข้าราชการครูซึ่งให้เป็นข้าราชการครูซึ่งเป็นครูที่เป็นอัตราจ้าง แล้วก็เป็นพนักงานการซึ่งทำงานการศึกษามายาวนานถึงสิบปี นะครับ กระบวนการเหล่านี้เด็กกลุ่มนี้พยายามไปสอบหลายครั้ง แต่ว่าปรากฏว่าสอบไม่ได้เพราะเนื่องจากว่าออกจากระบบในการสอบมานานนะครับ แล้วก็ความรู้ความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่นะทำให้เขาไม่มีเวลาที่จะเตรียมตัวสอบนะซึ่งซึ่งจะไปสู้กับเด็กที่จบใหม่ไม่ได้นะครับ แต่ว่าถามว่าทำหน้าที่ดีไหมทำหน้าที่ได้ดีมากนะครับ เราก็อยากจะให้ขวัญกำลังใจและสร้างอนาคต ซึ่งบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยจะต้องมีอนาคตที่ดีนะครับ เราถึงอยากจะผลักดันนะฮะวิธีการกระบวนการคัดเลือก ครูและบุคลากรทางการศึกษาในกลุ่มเหล่านี้นะครับให้เขานะฮะได้รับการประเมินนะฮะแล้วก็ได้รับการบรรจุนะครับเป็นข้าราชการครูอย่างสมบูรณ์แบบนะครับเพื่อที่จะได้กลับไปดูแลทั้งเด็กนักเรียนและครอบครัวของเขาด้วยนะครับ อันข้อที่สองเนี่ย จะมีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะได้แก่กลุ่มที่เป็นครูธุรการแล้วก็เป็น นักการภารโรงซึ่งเดี๋ยวนี้สถานศึกษาทั่วประเทศมีปัญหามากนะปัญหาที่หนึ่งก็คือว่าการจ้างเหมาเนี่ยคนที่จะมารับทำงานจ้างเหมาเนี่ยมีน้อยนะครับเนื่องจากสวัสดิการเลยไม่มีนะเราเลยมองว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราอยากจะให้กลุ่มคนเหล่านี้เป็นพนักงานราชการ เหมือนกับกระทรวงอื่นๆเช่นกระทรวงสาธารณสุขที่มีผู้ช่วยพยาบาลก็เป็นพนักงานราชการเหมือนกันซึ่งเป็นบุคลากรทางการศึกษานะครับกระทรวงศึกษาธิการซึ่งเป็นหัวใจในการพัฒนาประเทศเนี่ยนะครับที่จะผลักดันเรื่องพวกนี้เราเลยอยากให้ เด็กกลุ่มนี้นะซึ่งเป็นทั้งครูธุรการซึ่งเป็นสายสนับสนุนนะรัฐบาลก็มีนโยบายบอกให้ลดภาระงานครูภาระงานครูแต่สุดท้ายนะครับก็ไม่ได้สร้างนะความจริงใจให้กับบุคลากรเหล่านี้นะครับถึงแม้จะมีข่าวว่าเออ จะทำการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงก็ปรากฏว่าในรูปแบบก็ไม่มีนะฮะสวัสดิการก็หายนะครับตัวนี้ เดี๋ยวนี้คนกลุ่มนี้ไม่มีสวัสดิการอะไรเลยนะครับก็อยากจะผลักดันให้เขาเป็นพนักงานราชการอย่างน้อยนะฮะก็จะได้เป็นสวัสดิการที่ดูแลเขานะครับให้เขาได้มีสวัสดิการมีที่ดีเขาก็จะได้มีกำลังใจในการทำงานนะฮะสนับสนุนคุณครูในการจัดการเรียนการสอนนะครับก็จะเป็นการสอดคล้องกับนโยบายนะของรัฐบาลที่ต้องการลดภาระงานครูนะครับ อันนี้คือข้อเรียกร้องสำหรับแนวทาง ที่เราจะผลักดันนะครับให้ให้เกิดความเป็นธรรมกับคนกลุ่มเหล่านี้ก็คือหนึ่งวันวันพรุ่งนี้นะก็จะมีการประชุมสหพันธ์ครูภาคเหนือนะครับทางสหพันธ์ครูเชียงรายก็จะเอาข้อเสนอเนี่ยนะครับไป ในที่ประชุมของสหพันธ์ครูภาคเหนือแล้วก็จะขยับเข้าไปนะครับกับกับสมาพันธ์สมาคมครูแห่งประเทศไทย นะอีกรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็จะผลักดันเข้าไปถึง ผู้ที่มีอำนาจนะฮะในกระทรวงศึกษาธิการหรือในรัฐสภานะครับเพื่อที่จะ ร่วมกันหาแนวทางที่จะช่วยกลุ่มคนเหล่านี้ได้อย่างไรนะครับ โอเคเนาะ